สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแกะกล่องสุ่ม กันนะนี่ น่ารักไหม ก็จะมาแกะกัน ได้มาจากโรงเรียน กล่องสุ่มอันนี้เป็นกล่องสุ่มทำเองนะ โอ้ย ไม่ใช่สิ แกะกัน แกะกล่องสุ่มทำเอง ต้องระวังมือนะ ใครที่ทำเหมือนกันและ ยังเด็กอยู่ว่า ให้พ่อแม่ ทำให้หรือว่าถ้าใช้ปากกรรไกรเป็นก็ใช้กรรไกรไป ได้เหมือนกัน นะ <coughs> ได้ยินเสียงเราไหม ได้ยินหรือเปล่า โอเค ลืมแกะตรงกลาง โอเคโทษทีโอเคมา อุ๊ย เกือบขาด กล่องนี้เก็บไว้ได้อีกนะ โอเค มาแล้ว อุ๊ย เปิดมาก็เป็นสติกเกอร์เยอะแยะมากมาย มี นี่ดอกไม้ มีเค้กโร มี คัพเค้ก มีอะไรไม่รู้ แล้วก็มีน้ำแข็งใส แล้วก็มีนี่ น่ารักมาก โอเค อุ๊ย อันนี้มาจากไหน โอเค นี่ไงถุงสุ่ม มีใช่เอออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก มีตั้งสามอันแน่ เริ่มจากอันนี้ดีกว่าอัน เล็กสุด แกะฝั่งไหน ฝั่งนี้แหละมึง โอเค โอ้ แกะง่ายเหมือนกันนะเนี่ย เราก็ไม่คิดว่าจะแกะง่าย ปิดตาอยู่นะ ตอนนี้ปิดตาอยู่นะ อะไร ถุงเล็กๆ โอ้ เปิดมาเป็น สติกเกอร์น่ารักมาก เดี๋ยวจะแกะให้ดูตอนหลังสุดท้ายคลิป เอาไว้หน้านี้แล้วกัน อันใหญ่สุดค่อยแกะ ทีหลังฝั่งนี้ โอ้โห ฉีกเลยแล้วกัน เพราะว่ามันอันนี้แล้ว มา ปิดตาอยู่นะ ปิดตาอยู่นะ ถอดไม่ได้อะ โอเคแล้ว อันนี้ปิดตาอยู่มันคืออะไร เฮ้ย น่ารักมาก เดี๋ยวจะมาแกะดูกันนะ อย่างสุดท้ายอันใหญ่เริ่มเทิม ไม่มีเล็บนะ ถ้ามีเล็บจะได้ยินเสียง โอเค โอเค เปิด อุ๊ย อุ๊ย น่ารักมันคืออะไร ให้ทายว่ามันคืออะไร น้ำหอมหรือว่าแอลกอฮอล์ เรามาเริ่มแกะตั้งแต่แอลกอฮอล์อันนี้เลยเลยกันนะ โอเค อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ที่เป็นกลิ่นน้ำหอมนะทุกคนรู้จักบ่ เราก็ไม่รู้จักนะ เราก็ได้มาจากโลตัสนะ ทุกคนสามารถไปซื้อได้อยู่แถว แถวร้านขายยาหรือเปล่าหรือร้านเครื่องสำอางนี่แหละนะ เราจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ไปก็จะเป็นอันนี้ น่ารักมากเลย อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก โอเค นี่ น่ารักมากเลย มีฐานตะวันด้วย มีขวดแก้ว มี อุ้ย น่ารัก ต่อไปอันสุดท้ายเป็นสติกเกอร์มีกี่อันก็ไม่รู้นะ มาดูกัน โอเค อืม เยอะมาก มีกี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อุ้ย ไม่ซ้ำกันเลยนะ ใครอยากได้เม้นมา อาจจะส่งได้นะ สองอันนี้ ใครต้องการบ้างขายในราคาบาทหนึ่ง ซื้อมาแพงแล้วเนี่ย สองอันนี้ซื้อมาสามบาท เขาขายอันละสี่เพิ่มให้ไปเลย อันนี้เราจะเอาไปให้เพื่อนนะ แล้วเราจะมาทำ เดี๋ยวเราจะมีสอนวิธีทำถุงด้วยนะ ใครอยากทำก็ไปทำตามได้เลย ที่ช่องสองของเราเลยนะ ทุกคนอาจจะรู้จักช่องสองของเราไหม หรือถ้าใครไม่รู้จักก็ดูใต้นี้เลย เดี๋ยวเราเขียนไว้ให้ บ๊ายบาย